สวัสดีคุณผู้ชมเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอลนะสำหรับคลิปวันนี้ครับ เดี๋ยว เอาเสื้อมาให้ดูอีกแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้เสื้อเข้ามาเยอะมาก
ใช่ค่ะเยอะมาก
เนี่ยเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ
โอ้
ดูนี่
82กล่องตอนนี้
เอ้ย120 กล่อง
เอาเหรอยังไม่เยอะอีกเหรอ
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูนิดนิดหน่อยหน่อยพอเป็นน้ำจิ้มนะ อันนี้ทีมอะไรคุณใส่ทีมอะไรมาเนี่ย
ได้ค่ะ อัสสัมชัญค่ะแล้วคุณทีมอะไรคะ
อ๋อ เทพศิรินทร์พุแค
โอ
สระบุรี
้ สระบุรีนะคะไทย
นะนี่ผม
FC
ใช่อันนี้
เทพศิรินทร์
ผมเก็บไว้ใส่ขำๆเพราะว่าเดี๋ยวไปใส่วิ่งเดี๋ยวตอนนี้จะไปวิ่งแล้วเนี่ยไปวิ่งแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะปัตตานีสีแดง
อ๋อ สีแดงด้านหลังโล่ง
นะ สวยสวยนะสวยนะ
ค่ะ
DIY ประตู BG นะ
ด้านหลังแบบนี้นะคะใส่
นะ
ขำ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะแล้วเดี๋ยวถ้าอยากได้เสื้อพวกนี้ท้ายคลิปเดี๋ยวเราบอกเหมือนเดิมนะโอเคอ่ะตัวต่อมา
ๆได้ค่ะ
ประจวบนะ
สีส้ม
นะ
สวย
อันนี้จันทบุรีนะ ไซส์ XL นะ
อืมป้ายห้อยอยู่เลย
ป้ายห้อย อ่ะทีมชาติไทยเป็นไงสวยนะ
สวยค่ะ
แต่ว่า ไม่สวยเหมือนแต่ว่าผลงานเนี่ยไม่สวยเหมือนเสื้อนะทั้งในระดับทีมชาติแล้วก็ในระดับสโมสรนะใครไม่อาย
ควายค่ะ
อ่ะกระบี่นะสวยสดงดงามเลย
สวยค่ะ
ทุกอย่างลงในภาพทั้งหมดนะหลากหลายสโมสรคุณผู้ชมเข้า
เยอะมาก
มาดูไปเรื่อยๆนะอันนี้ปัตตานี
ๆปัตตานีสีน้ำเงิน
นะ อันนี้มาเลเซียนะเอาไปใส่เตะบอลขำๆกันได้นะอันนี้แมนยูเหมือนกันเอาไปใส่เตะบอลขำๆนะชอบไหมชอบไหม
ไม่ชอบค่ะ
ไม่เอ้ย <laughs> จริงเหรอเดี๋ยวช่วยกันถืออันนี้เสื้ออันนี้เป็นชุดเลยนะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
นะ ก็ประมาณนี้นะเอา
เป็นชุด
เป็นชุดเลยนะสวยสดงดงามอ่ะอันนี้ เสื้อเขาเรียกว่า เนี่ยแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะเป็นโรงเรียนอะไรเนี่ย
อืม สวน
สุเขาชะอาง
ป่าเขา ชะอาง
นะทุกอย่างรวมแล้วทั้งหมดเลยนะ
สวย
เอ้าเฮ เอ้าเฮเฮฮา กีฬาเป็นแชมป์เจ็ดสี ร้องได้ประมาณนี้แหละเนี่ย
ไป
ต่อมา อันนี้ก็เป็นเสื้อเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเสื้อเดินสายเสื้อเดินสายแล้วกันนะ
อืม
สวยสดงดงามนะทุกอย่างรวมในผ้าทั้งหมดนะ
มหาชัย
อ่ะอันนี้ก็ไปใส่แต่บางขำๆนะโยโกฮาม่า
อุ้ยสวยนะ
เอฟมารินอสติดเบอร์ธีรทรป่ะนี่ไงธีรทรนะ
ธีรทรค่ะสวย
เอาไปใส่เตะบอลขำๆก็ได้นะอ่ะอันนี้บุรีรัมย์ FC นะ
ว้าว
บุรีรัมย์ FC ตัวนี้ก็โหสปอนเซอร์แน่นทุกจุดเลยนะ
ตัวนี้เหมือนท่าเรือเลยนะสีมันเหมือนเลยอ่ะ
ไหน แจมอยู่เป็นไงสวยๆหลายตัวนะอ่ะต่อมาเป็น้เขาเนี่ยเป็นลำลองบุรีรัมย์แหละนะ
อืม โอ
ไม่น่าใช่ชุดแข่งหรอกนะน่าจะเป็นเสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบ
เชียร์หรือเสื้ออะไรสักอย่างอ่ะนะใครอยากได้ก็
อ่า
รอติดตามท้ายคลิปนะราชบุรีนะ ติดเบอร์โตโน่เอ้ยไม่ใช่
ใช่
เกงกินะเกงกิ
เกนจิ สวยนะคะอันนี้เต็มเลย
นะอ่ะชลบุรี FC นะติดเบอร์
พี่ภพ
พิภพอ่อนโมนะ สวยไหม
สวยค่ะสวย
อยากได้ไหม
อยากได้
ซื้อผมดิผมขายตัว 7,500 อ่ะเอา
อ่ะวางค่ะ
ตังค์มาวางเอาเงินวางใช่ไหม
วาง ไม่วางเสื้อไว้ตรงนั้นแหละ
<laughs> อ่ะสัญชันนะ ไอตัวนี้ของเธอเป็นเวซุสที่เธอใส่อยู่เนี่ยส่วนอันเนี้ยเป็นวาลิกนะ
แต่เนื้อผ้าก็จะไม่เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็น
ไม่เหมือนอันนี้เนื้อผ้าลื่นๆหน่อย
ลื่นๆอันนี้จะเป็นแบบเป็นตาข่ายนิดนึงก็อันนี้มีน้ำหนักก็สวยนะ
อันนี้เนื้อผ้าตะข่าย ใช่นะ
สวยเนี่ยเห็นปะ
น้องๆที่อยากได้เสื้อเขาเรียกว่าเสื้อโรงเรียนนะเอาไป
สวย
ใส่เตะบอลใส่โชว์ว่าเนี่ย เรามีนะอันนี้ก็เทศดิน นะ
ขอนแก่น
นะลงเนื้อผ้าทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะสวยมาก
แจมอ่ะอันนี้ก็
ๆอัสสัมชัญคอลเลจ
อาสัญชันนะ
ป้ายห้อยเลย
นะโอเคโอ้เอ้าอีกตัวนึงไอ้บ้าอินเตอร์ไม่ใส่แต่ว่าขำๆกันได้นะแชมป์เกาโชเซียไอปีล่าสุดเลยนะ โอเคมาหมดแล้วเอามาให้ดูพอปากหอมคอพออ่ะถ้าใครอยากได้บอกเข้าไปทำไง
ตรงนี้เลยนะคะก็คือที่ Facebook นะคะแล้วก็ search ชื่อ สถาพรสาอาดนะคะใน Facebook นะภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าพิมพ์ภาษาไทยเจอเราไหม
ไม่เจอ ภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษพิมพ์ตามนี้นะคะพิมพ์ให้เจอแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดติดดาวไว้นะคะเพราะว่าเพื่อนเต็มนะคะ
นะ ใช่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเสื้อทั้งหมดเนี้ยที่จะมาให้ดูเนี้ยผมจะลงประมูลหน้าเฟซผมตรงนั้นแหละนะเนี่ยไปกดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับนะ
ทยอยลงนะ
โอเคช่วงนี้ก็เชียร์ยูโรนะ เชียร์ยูโร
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 พอเธอ
โอเควันนี้ก็เราสองคนนะขอตัวชิ่งกันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
เซ็งว่ะ ปังมึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย